สวัสดีครับ ผมโน้ตนะครับจากช่อง Dca Academy Channel ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เราก็มาลงทุน DCA กัน ประจำเดือนกรกฎานะครับ เราจะมาลงทุนกันต่อเนื่องกันไปนะครับ รักษาวินัยแล้วก็ เพิ่มโอกาสนะครับในการลงทุนต่อยอดของเราไปเรื่อยๆนะครับ ใคร DCA อยู่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับหุ้นไทยปีนี้ก็ไม่ใช่ปีที่สดใส แต่ถ้าเรามองนะฮะว่าช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่หุ้นลง ราคาก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ ถ้าเราเลือกบริษัทดี เราก็จะมีผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว เพราะฉะนั้นระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะมองเห็นภาพว่ามันติดลบอยู่ตัวแดงอยู่ แต่นะครับในพอร์ต DCA ของของผมเนี่ยของช่อง Dca Academy เนี่ยก็มีหุ้นถึง ห้า บริษัทที่ยังเขียวอยู่นะครับแต่ก็จะมีบางตัวที่เออจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ อย่างเช่นตัว NYT นะครับซึ่งผมได้เริ่มลงทุนไปเมื่อเดือนที่แล้วครับ ราคาปัจจุบันตอนนี้มันก็ลงมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะทำยังไงต่อกันดีนะครับ จะถอดใจไหม จะหยุดหรือไปต่อยังไง วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ โอเคนะครับ ไปกันเลย โอเค ไปกันที่สไลด์นะฮะ ก็เป็น อี พี ที่ ห้าสิบ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Dca Academy ด้วยนะครับ อ่ะ อี พี ที่ ห้าสิบ นะครับ ลงทุนหุ้น DCA ประจำเดือนกรกฎาคม หกเจ็ด NYT ติดลบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปต่อหรือพอก่อนนะฮะ อ่ะ การ DCA ก็เหมือนการลงทุนด้วยความมีวินัยนะ เราก็จะมุ่งไปสู่ผลตอบแทนในระยะยาวนะครับ โอเค ไปกันนะฮะ มาดูพอร์ตการลงทุนของผมกันบ้างนะครับ ใน ช่วงเดือนที่ผ่านมา ผมก็มีการสอนทำคลิปจาก Google Sheet นะฮะ แล้วก็ Google อ่าไม่ใช่ Yahoo Finance นะครับ ผมก็ได้ออกมาเป็นพอร์ตสวยๆ ในการติดตามหุ้นนะ เพราะว่าในสตรีมมิ่งหลายคนก็อาจจะไม่ได้มีการแบ่งในสตรีมมิ่งนะครับ เขาก็จะถ้ามันเกินหกแปดตัวใช่ไหมครับ มันก็จะเริ่มอ่านไม่ได้แล้ว หมายความว่ามันก็จะไม่สามารถแบ่งพอร์ตหรือปรับ customize ได้ในในสตรีมมิ่งนะครับ เราก็จะมาใช้ประโยชน์จาก Google Sheet นะครับ เราก็สามารถหา สัดส่วนหุ้นทุกตัวมูลค่าพอร์ตของเราได้เลยนะฮะ อย่างเช่นตัว Advance เนี่ยก็จะมีมูลค่าพอร์ตอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ ไล่ลงไปนะครับ ตัวกลางๆเนี่ย เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ ในช่อง Dca Academy นะครับ ก็คือคลิปวิดีโอก่อนนี้ก่อนหน้านี้นะครับ อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะฮะ ผมก็จะทำตัวอย่างนะครับ ไปสามารถดาวน์โหลดกันได้ฟรีๆเลยนะครับ พอร์ตการลงทุนหุ้นไทยนะครับ ที่ผ่าน Google อ่า Google Sheet นะฮะ แล้วก็ Yahoo Finance นั่นเองนะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ นะ ผลการบันทึกนะฮะ ก่อนที่จะเปิดตลาดช่วงเช้าก็ติดลบอยู่ สองจุดสามสามห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ อ่ะ ส่วนในการบันทึกพอร์ตเนี่ย ผมก็จะบันทึกพอร์ตอยู่เยอะมากนะฮะ วันนี้ผมก็จะให้เพื่อนดูว่า เออ ตอนเนี้ยแนวโน้มของหุ้นแต่ละตัวที่ผมลงทุนนะครับ ก็จะมีการแกว่งขึ้นแกว่งลงนะครับ ถ้าเราซื้อในจังหวะที่ไม่ดีนะครับ ไม่มีการลงทุนแบบ ดี ซี เอ เนี่ย เราก็จะติดลบเยอะนะฮะ แต่ถ้าเรากระจายความเสี่ยงนะครับ ซื้อหุ้นดีๆ อยู่ในหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรม หลากหลายหมวดธุรกิจแล้วกระจายความเสี่ยง ผมก็มีหุ้นอยู่ สิบ ตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในกราฟที่เป็นกราฟเส้นตรงนี้ เราก็จะเห็นเลยว่าแต่ละตัวก็มีการขึ้นลงลง เพราะฉะนั้น ดี ซี เอ ก็คือการเฉลี่ยต้นทุนนะครับ เราก็จะไม่ได้ซื้อราคานี้นะครับ เราไม่ได้ซื้อราคาต่ำสุด เราไม่ได้ซื้อราคาสูงสุด แต่เราซื้อเฉลี่ยทั้งเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลตอบแทน หรือถ้าเราได้กำไร เราก็จะได้กำไรพอประมาณนะฮะ เราขาดทุนก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะนะครับ นี่ก็คือหลักการของการเฉลี่ยต้นทุนกันไปนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ดูแค่หกเดือน สองเดือน สามเดือน หรือหนึ่งปีนะครับ เราจะดูระยะยาวไปเลย ห้าปีนะครับ ส่วนหุ้นที่มีความมีเกณฑ์ที่ติดลบมากที่สุดก็ตามที่บอกนะครับ มีนำยงเทอร์มินอลนะครับ แล้วก็ ซี พี เอ็น ที่ติดลบอยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าติดลบกันเท่าไหร่แล้วนะ การ ดี ซี เอ นะครับ ก็จะเป็นการลงทุนตามระยะเวลานะครับ เพราะฉะนั้นตัวกราฟที่เป็นการเพิ่มขึ้นของมูลค่าตลาดเนี่ย ก็จะเป็นขั้นบันไดเลยนะฮะ ก็เป็นไปตามนี้เลยนี่ แล้วก็การจัดสรรสินทรัพย์หรือ asset allocation เนี่ย ก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ Advance มากสุด อ่า บี เอช นะครับ ที่มีผลตอบแทนมูลค่ามากที่สุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับ มี Advance นะครับ รองลงมา มี ซี พี เอ็น แล้วก็ เค ซี อี แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ ตามลำดับนะครับ ส่วนตัวที่ไม่ค่อยดีก็จะเป็น NYT นะครับ อ่า ส่วนก่อนที่ผมจะเริ่มลงทุน ดี ซี เอ ในแต่ละครั้งเนี่ยครับ ผมก็จะมีไฟล์ตัวหนึ่งที่เป็นไฟล์ที่นะฮะ คิดคำนวณนะครับ วิเคราะห์ก่อนว่าเอ๊ะในเดือนหน้าเนี่ยผมจะลงทุน เท่าไหร่แล้วผมจะใช้เงินลงทุนตรงนั้นไปกับหุ้นอะไรนะครับ ซึ่งเดือนกรกฎาเนี่ยผมก็จะลงทุนทั้งหมด สี่พัน บวกลบนะผมก็จะตั้งยอดตัวเลขก่อน แล้วก็ผมก็จะไปดูว่าเออ ในการลงทุนหุ้นเดือนกรกฎาเนี่ยผมจะไปลงหุ้นตัวไหนดี ตัวที่มีเปอร์เซ็นต์น้อยๆเนี่ยผมก็จะไปเออเฉลี่ยเฉลี่ยเอานะครับ สรุป เดือนนี้นะครับผมก็จะซื้อ ซี พี เอ็น นะครับ ดี ไอ เอฟ เค ซี อี นะครับนำยง อ่าปตทสผ เอส ซี บี นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ ซึ่งผมก็ลองปริมาณ ลองคูณนะครับคูณกับราคาที่เป็นราคาเปิดในช่วงเช้านะครับ แล้วก็มานั่งคำนวณดูว่าเออผมจะซื้อตัวไหนได้บ้างนะครับ มากน้อยเกินไปนะครับ ซึ่งเดือนนี้ผมก็จะซื้อทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ในสิบกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นการเฉลี่ย ต้นทุนกันไปนะครับ ในการลงทุนแบบมีวินัยนะครับ เพื่อนๆจะอาจจะไปลงทุน อะไรก็ได้นะครับ ตามสไตล์ของเพื่อนนะครับ แต่ว่าเงินต้นผมยังน้อยนะ สี่พัน เนี่ย ผมก็กระจายกระจายเลยนะ แล้วก็บางตัวก็มีสภาพคล่องไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเศษหุ้นเนี่ยที่เราต้องซื้อในกระดานออดล็อตเนี่ย มันก็อาจมี สภาพคล่องน้อยนะครับอ่ะนี่แหละครับ วันวันสองวันก่อนที่ผมจะ DCA เนี่ย ก่อนที่เงินเดือนจะออกเนี่ยผมก็จะต้องมานั่งคิดล่วงหน้าแล้วเอ้ยผมจะซื้ออะไรดีนะครับ ก็ว่ากันไป อันนี้ก็คือการวางแผนของผม สำหรับการลงทุน หุ้นนะครับในพอร์ต DCA ของวันที่ ยี่สิบห้า คือเมื่อเช้านะครับ ก่อนเปิดตลาดเนี่ย พอเปิดตลาดปุ๊บนะฮะก็ติดลบอยู่ที่ สองจุดแปดเจ็ด นะฮะ สองจุดแปดเจ็ด มูลค่าของ Market Value Chart นะครับ ก็ลดลงมานะครับ พอเปิดตลาดมันก็จะผันผวนนะครับ ผมก็แคปหน้าจอมา ก็จะติดลบไป สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ เกือบ ห้าร้อย นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นที่แคปมาก็ สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ร้องไห้กันไปเลยทีเดียวนะฮะ ว่ากันไป หุ้นตัวแรกที่ผมซื้อก็คือ ซี พี เอ็น นะครับ ผมซื้อไปในราคา ห้าสิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ ซื้อไปแค่ สี่ หุ้นนะฮะ ราคา DCA อยู่ที่ สอง สองร้อยยี่สิบหก บาท อันนี้ไม่รวมค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ weight นะครับ ซื้อไปนะครับ ก็ซื้อไปราคา ห้าสิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ ตามนี้เลย ตัวที่สองก็จะเป็น ดี เอฟ นะครับ ก็จะเป็นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานดิจิตอลนะครับ telecom อันนี้ก็เป็นหุ้นที่อยู่ในหมวดธุรกิจ ไอ ซี ที นะครับ ผมก็ซื้อเพราะว่าเออมองเห็นระยะยาวว่าตอนเนี้ย กองกองนี้มันน่าจะ สร้างเขาเรียกอะไรอะ cash flow ออกมาเป็นเงินปันผลให้ผมปีละสี่ครั้งครับ ผมก็เลยซื้อขึ้นไปนะครับ ซื้อไปนะครับในราคา odd lot นะครับ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ บาทนะ ซื้อไปร้อยหุ้น เอาไม่ใช่ซื้อ odd lot สิ ซื้อ board lot เลยนะครับ ซื้อร้อยหุ้นก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ดี ไอ เอฟ ตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวที่สามเนี่ย วันนี้ก็ราคาก็ลงมาเนาะ เค ซี อี นะครับ ลงมานะครับ สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ ผมก็ซื้อไปเจ็ดหุ้นนะครับ ในกระดาน odd lot สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ตามนี้เลยนะ โอเค ตัวที่สามผ่านไปตัวที่สี่นะครับ NYT นะครับนำยองเทอร์มินอลนะฮะ ซื้อไปกระดาน board lot นะครับ สองร้อย หุ้นนะครับ ตอนนี้ราคามันลงมาราคาถูกแล้ว Price per book value ก็ Price per book value นะครับ พี บี วี ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งเท่าครับ เท่ากับส่วนของเจ้าของเนี่ย แล้วก็ปันผล ปีนี้ ก็ปีนี้เขาจ่ายปีละครั้งนะครับสำหรับนำยงเทอร์มินอลจ่ายปีละครั้ง เพราะฉะนั้นช่วงเวลาตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เออน่าจะเก็บ หุ้นตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าก็ไปรอรับเงินปันผลปีหน้านะครับ แต่ว่าปีนี้ปีนี้นะครับนำยงก็มีความเสี่ยงเรื่องอุตสาหกรรม ยานยนต์นะครับที่มีความผันผวนแล้วก็อาจจะ ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะ อาจจะมีรายได้ที่ลดลงตามลำดับ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ ราคาหุ้นก็ลงมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมก็ซื้อ DCA ไปนะครับ สองร้อย หุ้นนะครับ หกร้อยสี่ บาท ถัดไปนะครับ ปตท.สผ.นะครับ ราคาก็ลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้ก็จะผันผวนไปตามราคาน้ำมันแล้วแหละ แต่ว่าในระยะการเติบโตก็ยังดีอยู่นะสำหรับปตท.สผ.นะครับ เป็นหุ้นที่ผูกขาดอยู่ในกลุ่มพลังงาน แล้วก็ลงทุนไปทั่วโลก ซื้อไปนะครับ ในในกระดาน odd lot นะฮะ สี่หนึ่งสี่สองจุดห้าศูนย์ ซื้อไปหกหุ้นนะครับ แปดร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ปตท.สผ.ก็ได้มาเติมเข้าไปในพอร์ต ต่อไปนะครับ เอส ซี บี นะฮะ เอส ซี บี ก็ ซื้อในกระดาน odd lot นะก็จะแพงกว่า board lot อยู่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ ผมซื้อไปในราคา หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท ซื้อไป แปด หุ้นนะครับ แปดร้อยแปด บาทนั่นเองนะครับสำหรับ เอส ซี บี เอ็กซ์ ของเรานั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ผมก็ไปซื้อ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ตัวสุดท้ายละ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยราคาหุ้นไม่ได้แพงนะครับ ห้า บาทก็สามารถซื้อได้ในกระดาน board lot นะครับ ผมก็ซื้อไปร้อยหุ้นนะฮะ ใช้เงินลงทุนไป ห้าร้อยห้า บาทนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ซื้อไปเรียบร้อยจบนะครับ เจ็ด ตัวนะครับ ก็เป็นไปตามนี้เลยนะครับ แมททุกตัวนะครับ เป็น ซี พี เอ็น สี่ หุ้นนะครับ นำยง สองร้อย ดับเบิลยู เอช เอ หนึ่งร้อย เค ซี อี เจ็ด หุ้น อ่า เอส ซี บี แปด นะครับ ปตท.สผ.หก แล้วก็ ดี ไอ เอฟ อีก หนึ่งร้อย หุ้นนะครับ อ่า ซื้อไปทั้งหมดนะครับ วันนี้ลงทุนไปนะครับ สี่พันเก้าสิบห้าจุดสี่ศูนย์ อันนี้จะเป็นตัวที่รวม ค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าเวทเรียบร้อยแล้วนะครับ พอร์ตก็เป็นไปตามนี้นะครับ ก็ติดลบน้อยลงนิดนึงนะ สองจุดห้าหนึ่ง นะครับ แต่ว่าได้หุ้นเพิ่มขึ้นมา ปรากฏว่านะฮะ วันนี้ตลาดก็แดงลงมาอีกนะครับ หลุด สองพัน ประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย นี่แหละ อยู่ประมาณนี้นะครับ หลุดมาตั้งแต่เมื่อวานละ ก็จะมีตัวที่เขียวอยู่นะครับ ก็เป็น Advance นะครับ บวกอยู่ หกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ บี เอช นะครับ หุ้นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก็บวกมา สองจุดสองเก้า นะ ดิฟบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ สองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวที่ติดลบน้อยลงจาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอเรา DCA ไปนะครับ เฉลี่ยต้นทุนไปก็จะติดน้อยลบน้อยลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นไปตามนี้นะครับ เอส ซี บี ก็ ราคาก็อยู่ไปตามนี้นะครับ ลงทุนไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการลงทุนในเดือนเจ็ด นะครับ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเราก็เงินเดือนออกเราก็มาลงทุนกันนะฮะก็ อืม ไม่รู้ว่า DCA มันจะเป็นผลอย่างไรนะ ก็ดูไประยะยาวๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับสำหรับการลงทุนในช่อง Dca Academy ด้วยนะครับ สำหรับการลงทุนใน ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับ เจ็ด เดือนผ่านไปแล้วนะครับ ก็ลงทุนไปทั้งหมด สองหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บาทจุดเจ็ดสอง สตางค์นะครับ ตัวเลขบางเดือนผมอาจจะไม่ได้รวมฟรีรวมเวทอะไรไว้นะครับ ลงไปแต่เงินต้น เพียวๆที่ซื้อนะครับ มันบอรวมกันแล้วก็อาจจะไม่ได้นะครับ แต่คิดกลมๆนะครับใน portfolio ก็จะอยู่ สอง สองหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะลงทุนอีกครั้งในเดือนหน้านะครับ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกห้าครั้งนะครับ อาจจะเป็นห้าบวกหนึ่งเพราะว่าปลายปีผมจะได้มีโบนัสออกมานะครับ ในช่วงหนึ่งนะครับ ผมก็อาจจะลงทุนเพิ่ม นะครับ สี่พัน สี่พัน ห้าเดือนใช่ไหมครับ ก็จะประมาณ สองหมื่น สรุปเดือนเนี้ย ปีเนี้ยผมก็จะลงทุนไปประมาณ สี่หมื่น แต่ผมตั้งเป้าไว้ว่า DCA ปีเนี้ยก็จะให้ครบ ห้าหมื่น นะครับ รักษาวินัยแล้วก็บวกกับโบนัสในช่วงปลายปีนะครับ เงินปันผลจากนู่นนี่นั่นก็จะมาลงในไตรมาสสุดท้าย หรือว่าอาจจะเป็นเดือนพยก็ได้นะครับ ถ้าได้เงินมาก็จะเอามาลงทุนเลยนะครับ ตั้งเป้าปีนี้ว่า ห้าหมื่น นะครับ ขอครึ่งแสนก่อนครับ ปีหน้าก็จะบวกเป็น ห้าพัน ต่อเดือนละนะครับ ปีหน้าปี สองพัน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ขอ ห้าพัน เลยนะฮะ ห้าพัน ไปเรื่อยๆนะครับ สองปี สองพันยี่สิบหก อาจจะเพิ่มเป็น หกพัน นะครับ ยิ่งเงินต้นมากนะครับ ยิ่งเงินต้นมากเลือกหุ้นดีนะครับ ติดตามผลประกอบการอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ก็จะทำให้เพื่อนได้รับผลตอบแทนที่ดีในอนาคต ห้า ปีนะ เป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นผลนี้แน่นอนนะครับ แต่ก็หุ้นที่ผมลงทุนไปนะครับ ก็ไม่ได้แนะนำซื้อหรือแนะนำขาย ใช้เพื่อเป็นการศึกษานะครับ เราผมก็เอาพอร์ตของผมมาแสดงให้เพื่อนดูนะครับ เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิป แล้วก็ในการลงทุนของเพื่อนๆต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อลงทุนไปนะครับ มูลค่าพอร์ตก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มัน ลงทุนไปประมาณ สองหมื่นหกร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่ามูลค่าพอร์ตของปัจจุบันเนี่ยติดลบไป สองจุดหนึ่งแปด นะครับ ก็จะเหลือเงิน เงินเงิน unrealized นะครับ unrealized อยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ ติดลบไปประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย อ่า สี่ร้อยกว่าบาท สี่ร้อยกว่าบาท ตามลำดับนะครับ ตัวที่ยังมีกำไรอยู่ก็จะมี Advance บี เอช แล้วก็มี ดิฟ เอ่อ แล้วก็มี ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ สี่ตัวนะครับ ที่เหลือติดลบหมดเลยนะครับ ก็ลงทุนระยะยาวไปนะครับ ผมก็เมื่อผมลงทุนเนี่ย ผมก็จะมาปรับใน Google Sheet ของผมนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้ โอเค
แกะเองได้ด้วย
โอเคครับ อุ้ยน่ากินจัง อ่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ลงทุนด้วยความสุขนะครับ Dca Academy ก็ขอให้เพื่อนผ่านพ้นนะครับ หุ้นไทยก็ไม่ได้สวยงามสถาพรสโถสโถโสภาเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคน invest happily นะครับ ยิ้มนะ เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ทุกคนคิดไว้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับ แต่ว่าเราลงทุนแล้วเนี่ย ถ้าเราเลือกหุ้นดีนะครับ ในการรักษาวินัยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของการลงทุน DCA ในเดือนกรกฎาคมนะครับ หลังจากที่ผมไปแล้วเนี่ย ผมก็จะมาทำอะไรครับ ผมก็จะมาบันทึก portfolio นะฮะ portfolio ของผมเนี่ย มันเป็นอย่างไรนะ อ่ะผมไม่ขอแชร์เพื่อนๆดูนะ ขอแชร์เพื่อนๆดู ผมก็จะมีไฟล์ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ใน portfolio ของผมเนี่ย ก็จะเก็บบันทึกข้อมูล tracking นะครับ ราคาที่ผมบันทึกได้ในแต่ละเดือนนะครับ ว่าเออเดือนหนึ่ง เดือนสองนะครับ ที่ผมลงทุนไปนะครับ หุ้นทุกๆตัวเนี่ยนะ วันที่ผมซื้อเนี่ยราคาเขาอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วผมก็จะมาลงใส่ไว้ในข้อมูลใน Google Sheet ส่วนตัวของผมนะอ่าผมก็เคยทำให้เพื่อนๆดูแล้วแหละ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจ เดี๋ยวก็อาจจะทำไฟล์ให้มันสวยงามเท่าไหร่ แล้วก็ลบพวกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่ไม่เกี่ยวกับผมเนี่ยออกไปนะครับ เนี่ยผมก็มีหุ้นสหรัฐด้วยนะครับ มีการวางแผน DCA หุ้นสหรัฐด้วย มีพอร์ตที่ผมทำไว้เนี่ย เออ จะลงทุนหุ้นสหรัฐเนี่ย ตามวอร์เรน บัฟเฟตต์อะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าได้ผลเป็นอย่างไรนะครับ ยังไม่ได้อัปเดตเลยนะ เพราะว่างานเยอะมากๆนะครับ อ่าสำหรับการลงทุน DCA หุ้นไทยเนี่ย ผมก็มีพอร์ตของผมส่วนตัวนะครับ บันทึกข้อมูลไปนะครับ ผมก็เอาโมเดลนี้มาจากอาอาจารย์กวีนะครับ เขาทำไว้นะครับ ผมก็เอาเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่าง เป็นครูที่ดีนะครับ ผมก็เอามาทำตัวอย่างมาปรับใช้กับตัวเอง เดือนไหนที่ผมจะลงทุนหุ้น ผมก็จะมาคิดคำนวณก่อนว่าผมจะซื้ออะไรนะครับ จะได้สัดส่วนเท่าไหร่ ลงทุนเงินไปเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็กระจายกระจายกันไปนะครับ ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังนะครับเออ
ทำไมไม่แกะเนี่ย
เห็นว่า เออ ตัวนี้น่าสนใจก็ซื้อไปนะครับ แล้วก็ลงทุนไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ Google Sheet นะครับ เดี๋ยวผมทำดีๆ แล้วก็จะเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ เอาไปใช้ต่อนะครับ ด้านล่างก็จะมีเงินปันผลด้วยนะครับ เงินปันผลที่จะรับในเดือนหน้านะครับ ก็จะเริ่มประกาศ เอ็กซ์ ดี เนี่ยผมก็จะมาลงในช่องนี้นะฮะช่องของเดือนแปดเขาอาจจะไปไปจ่ายเดือนเก้าผมก็จะมาลงวันที่จ่ายเลยเดือนเก้าเดือนแปดเดือนเก้าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับสรุปแล้วว่าเงินปันผลที่ผมได้ในแต่ละในแต่ละปีนะครับในแต่ละเดือนในแต่ละห้วงเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่นะครับ สรุปปลายปีทั้งปีแล้วผมจะได้เงินปันผลเท่าไหร่ เมื่อคิดกับเงินต้นที่ผมลงไปนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะฮะในการที่จะวางแผนนะครับ เราทำอะไรแล้วเราต้องวางแผนแล้วเราก็ต้องบันทึกด้วยว่าเรามีเขาเรียกอะไรอะ transaction ในแต่ละเดือนอย่างไรบ้างนะฮะก็คิดไปเลยนะฮะตามนั้นนะครับ มันอาจจะมี rate ที่มันมีอัตราอ่า loss unrealized loss ที่อาจจะไม่ตรงกับพอร์ตของเพื่อนนะครับ เพราะว่าพอร์ตของเพื่อนหรือพอร์ตของผมเองอาจจะมีเรื่องค่าธรรมเนียม แล้วก็ เวทภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องจ่ายให้กับทางตลาดหลักทรัพย์อะไรเงี้ยกับโบรกเกอร์อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะๆนะครับ แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงแหละนะครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปคือผมจะไปบันทึกอยู่ในตัวของ investing dot com นะครับ ซึ่งผมได้เคยลงข้อมูลให้เพื่อนๆไว้ ซึ่งผมผมชอบนะนะเราก็มาลองลงข้อมูลกันนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะเอาอยากจะไปทำต่อนะสำหรับตัว investing นะ ผมก็ทำสอนไว้แล้วแหละในตัวของ playlist นะฮะ Dca Academy นะครับ จาก หนึ่งพัน สู่ หนึ่ง ล้านเนี่ยนะเพื่อนๆก็ไปเปิดนะฮะพอร์ตการลงทุนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนำเข้าพอร์ตแล้วก็บันทึกพอร์ตได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอลองย้อนไปนะ ผมทำไว้ตรงนี้ไว้แล้วนะครับ ผมก็ซื้อไว้ทั้งหมด สิบ ตัว ผมก็จะมาบันทึกนะฮะว่าวันนี้ผมได้ซื้ออะไรไปนะครับ เริ่มจากตัวแรกก็เป็น ซี พี เอ็น นะครับ เดี๋ยวผมบันทึกไปเลยนะครับ ซี พี เอ็น นะครับเซ็นทรัลพัฒนานะครับซื้อวันนี้นะครับ ซื้อไปจำนวน สี่ หุ้นนะครับ ราคาหุ้นละ ยี่สิบห้าสิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ มีค่าในหน้าเนี่ยผมคิดละเอียดมากเลยนะ นี่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็เพิ่มสถานะนะครับ อ่ากดเพิ่มสถานะปุ๊บนะครับ ตัว ซี พี เอ็น นะครับ ก็จะได้จำนวนหุ้นที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น real time เลย อันนี้ก็จะเป็นการดีนะครับ เราก็ไม่ต้องไปบันทึกอะไรนะครับ เลือกเอานะครับ ใครจะทำแบบไหนแล้วแต่ที่ถนัดนะครับ ต่อไปก็ไปใส่หุ้นตัวที่สองที่เราลงทุนวันนี้นะครับ ดี ไอ เอฟ นะฮะ จะใส่ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ดี ไอ เอฟ ซื้อวันนี้นะครับ ซื้อไป หนึ่งร้อย หุ้นนะครับ ราคาหุ้นละ เจ็ดจุดเก้าห้า บาทนะครับ ใส่ค่านายหน้าไปพร้อมนะ ผมก็จดมาเรียบร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทนะครับ เพิ่มสถานะ เพิ่มไปนะครับ ตัวที่สามที่ผมซื้อไปก็จะเป็น เค ซี อี นะฮะ เค ซี อี Electronic ปึ้งนะครับ วันที่ซื้อวันนี้นะครับ ซื้อไปเจ็ดหุ้นนะครับ ราคาหุ้นละเท่านี้เลย ศูนย์จุดสองสี่ จะเป็นราคานายหน้าค่าคอมค่าฟรี ค่าเวทนะครับ ใส่ไปเลย เพิ่มสถานะไปนะครับ เค ซี อี นะฮะ ต่อไปนะครับ NYT นะครับนำยองเทอร์มินอลนะครับ ซึ่งตัวนี้ซื้อไป สองร้อย หุ้นนะครับ อุ๊ย ราคามันลงอีกแล้วนะเนี่ย สามจุดศูนย์สอง นะ อืม ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ
เจ็ดยัง
ยังเลย อ่ะ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะ แล้วก็เดี๋ยวกดเพิ่มสถานะไปเลยนะครับ อ่ะ พี่เบล
อืม
แล้วก็กดเพิ่มสถานะนะครับ NYT นะครับ ต่อไปตัวที่ห้านะครับ พี ที พี ที ที อี พี พิมพ์แค่สามตัวมันก็ขึ้นเลยเนาะ แล้วเราก็เลือกเอา ซื้อวันนี้นะครับ หกหุ้นนะครับ ราคาหุ้นละ อุ้ย ผมซื้อแล้วราคามันขึ้นเลยเนาะ หนึ่งสี่สองจุดห้าศูนย์ นะครับ อ่า ศูนย์จุดหกหก นะ แล้วก็เพิ่มสถานะไปนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ เพื่อนๆซื้ออะไรเนี่ย ก็บันทึกได้ฟรีนะ เอส ซี บี นะฮะ เอส ซี บี มีตัวเลือกมากมายให้เราได้ใช้นะครับ ซื้อไปแปดหุ้นนะครับ ราคา หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะครับ ค่านายหน้า ศูนย์จุดหกสอง นะครับ แล้วก็เพิ่มสถานะไปนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่จะมาลงทุนกัน ดับเบิลยู เอช เอ นะฮะ ที่เราจะมาบันทึกกัน ซื้อไป หนึ่งร้อย หุ้นนะครับ ราคาที่ซื้อราคานี้เลยนะครับ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับ อ่า เพิ่มสถานะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูว่าเราเออเราลงถูกต้องไหมนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ สี่ร้อยสี่สิบ ถูกต้องไหมครับ อ่ะ อาจจะเรียงตามชื่อก่อนนะครับ Advanced อย่างเงี้ย เออ ถูกต้องไหมตามในสตรีมมิ่งหรือว่าในโบรกเกอร์ของเพื่อนๆเนาะ ลงไปถูกไหมนะครับ มันก็จะขึ้นแบบ ตัว Unrealized Profit and Loss ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ว่าเออตั้งแต่ซื้อมานะครับเป็นอย่างไรนะครับ Advance นะครับไปดูซิตรงไหมนะครับ ไม่ตรงจะได้ปรับ Advance แปด หุ้นนะครับ ไม่ได้ซื้อเพิ่ม บี เอช แปด หุ้นนะฮะ ซี พี เอ็น สามสิบสี่ นะครับ ดิฟ สามร้อย เค ซี อี สี่สิบเจ็ด นะครับนำยง หกร้อย ปตทสผสิบหก นะครับ ซอส สามสิบแปด นะ ไม่ได้ซื้อ เอส ซี บี แล้วก็สุดท้ายนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ สี่ร้อย นะครับ ถูกต้องเรียบร้อยอ่าตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถ มาใช้ประโยชน์ต่อนะครับ มาใช้ประโยชน์ต่อด้วยการนะครับ มาดูว่าเออ หุ้นตัวไหนเพื่อนๆติดลบเยอะนะเออตัวนี้นะครับนำยงนี่เออไม่ค่อยดีแล้วนะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมเป็นอย่างไรกันบ้าง เออ ตัวนี้มันจะดีไหมน้อเนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาลองดูนะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับสถิติเนี่ย สถิติก็จะมีบอกเลยว่าเออตอนนี้ราคามันลงนะ ในภาพรวมของพอร์ตเพื่อนๆอ่ะมันลงติดลบอยู่นะ ตัวเนี้ย เราก็จะมาดูแบบ แบบละเอียดเลยนะครับ มันก็จะขึ้นแสดงทุกๆตัวนะครับ นี่ตามที่ผมบอกไปเส้นสีดำเนี่ยจะเป็นเส้นรวมทุกตัวนะครับ ปรากฏว่าอูมันลงนะ มันลงมาติดลบประมาณห้าร้อยแล้วเนี่ย เออ ไปยังไงดีนะ ส่วนตัวนี้นะฮะเราก็สามารถดูได้ว่า เออ เห็นไหมครับ การลงทุนแบบแบบ dollar cost average นะครับ มันก็จะเป็นขั้นบันไดเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในเว็บไซต์เขาก็ แบบทำอ่า allocation นะครับ มูลค่าพอร์ตปัจจุบันให้เพื่อนๆเลยนะครับ ครบทุกตัวนะครับ สิบ บริษัท แต่ไม่แน่ใจว่า บริษัทที่ สิบเอ็ด ลงไปแล้วมันจะได้ไหมนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้นะครับ เอส ซี บี เอส ซี บี ปตทสผ นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็ ดิฟ เนี่ย ก็จะมีมูลค่านะสินทรัพย์ นะจัดเรียงกันอันดับตามนั้นเลยนะครับ สูงสุดไล่กันไป ส่วนตัวที่น้อยที่สุดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซอสนะครับ เพราะว่าเงินต้นเขาน้อยกว่า แต่ว่าตัวที่น่าเป็นห่วงก็จะเป็นนำยงเทอร์มินอลนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เป็นหุ้นใหญ่ด้วย ก็มีความเสี่ยงอยู่ แต่ผมไปดูเรื่องงบการเงินอะไรแล้วเนี่ย มันก็ยังไปได้นะ มันก็ยังไปได้นะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจเรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ย มันก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ในปีนี้นะครับ แข่งขันกันรุนแรงมากนะครับ ในการ อุตสาหกรรมเนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ เราก็สามารถดูกราฟ ดูอะไร ดูพอร์ตอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปทางนั่งทำนั่งเซตเหมือนใน Google Sheet นะครับ อืม เราก็สามารถใช้ investing dot com น่ะทำได้ฟรีๆเลย สามารถดูกราฟได้นะครับในแต่ละตัว นะครับ ก็แนะนำกันไปอีกรอบนึงนะ ผมก็จะทำอย่างเงี้ย ไล่เรียงกันไปนะครับ ตาม ตามนั้นเลยนะ ตัว ดิฟ เนี่ย ชื่อ symbol มันเห็นไหมใน everything มันจะเป็น ศูนย์ พี ศูนย์ ศูนย์ อะไรเงี้ย มันก็จะงงๆนิดหน่อยเนาะ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ตัว อ่า ดูตัว นำยง โอ้โห เห็นไหมครับ ร่วงเลยนะ เออ ดูแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับนำยง ก็รอดูผลประกอบการ ไตรมาสนี้นะครับ ซึ่งหุ้นที่ผมลงทุนเนี่ย ปัจจุบันก็มีแค่ เอส ซี บี นะครับ ซึ่งเป็นหุ้นธนาคารแรกๆที่ ประกาศงบแล้วนะครับ อ่า ประกาศงบแล้วก็เดี๋ยวถ้าประกาศงบทุกตัวเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาคุยกันถึง สิบ ตัวเลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ จะรอรับเงินปันผลในเดือนหน้าเดือนกันยาเนี่ยเท่าไหร่กันดีนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ลงทุนไปแล้วนะครับ ก็สามารถแนะนำกันได้ ถ้าลงทุนในหุ้นตัวเดียวกัน แล้วผลเป็นอย่างไรก็ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับสำหรับผมวันนี้ก็คงจะมีเรื่องพูดคุยกับเพื่อนๆแค่นี้นะครับ ใช้เวลาระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ในการที่จะเผยแพร่ความรู้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะฮะโน้ตจากช่อง Dca Academy ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ Invest Happily ครับ สวัสดีครับ